เฮ้ยสวัสดีน้องๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับได้ข่าวว่าช่วงนี้หลายๆคนนี่เปิดเทอมกันแล้วนะครับโอ้โหน่าเสียใจจริงๆครับแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนยังไงช่วงเย็นก็ยังมาดูคลิปพี่บอลกันได้อยู่นะครับไม่ต้องห่วงมีคลิป ARK นะครับรออยู่แล้วก็ยังมีเกมอื่นๆที่กำลังนะครับรอลงอีกเช่นกันครับเอาละก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ครับเป็นภารกิจจับบอสนะครับผมก็เรียกได้ว่าเจอบอสตัวไหนจับได้หมดเพราะว่าอุปกรณ์มีหมดแล้วเดี๋ยวก่อนจะไปจับบอสนะครับตอนนี้ไปผลิต Halloween Creature กันดีกว่ารู้แล้วว่ามันผลิตที่ไหนแล้วก็ craft ยังไงนะครับมาที่โต๊ะของวิทยาศาสตร์นะครับโต๊ะเคมี เอาล่ะลงจอนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ candy นะครับหรือว่าลูกอมเข้าไปให้หมด โอเคแล้วก็เดี๋ยวมันอยู่ไหนเอ่ยอุปกรณ์ที่เราจะต้องผลิต มันเป็นโทเค็นนี่หว่ามันจะอยู่หน้าไหนวะเนี่ย ในโซก็ไม่มีครับ เฮ้ยยังไงครับอ๋อมาหน้า craft ตรงนี้ใช่ไหมไปกดผิดอยู่ตั้งนานปะโถเอ้ยว่าแล้วทำไม craft ไม่ได้สักทีนึงจัดไปมียาพิเศษอะไรด้วยเนี่ย Creature My White อันนี้จะเป็นการล้างนะครับแล้วก็มี Lesser Narcotic โอ้อันนี้เป็นยาอย่างดีนะครับ โอเคตรงนี้ก็จะมีเพิ่มมาอีก 2-3 อย่างแต่การผลิต Halloween Creature นี่ค่อนข้างยากครับ อ๋อเขาบอกว่าเป็นการ random ด้วยดีกว่า เป็น creature ที่ tame แล้วโอเคเดี๋ยวผลิตเพิ่ม แต่ว่าเดี๋ยวเอาแค่ 2-3 ตัวนะครับแต่ว่าวันนี้ก็น่าจะได้ summon ตัวเดียวเพราะว่ามันผลิตนานมากโอเคตัวแรกเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรเอาล่ะลงไปส่งพี่ด้านล่างหน่อยน้อง ดิ่งลงมาครับแบบสวยงามลงจอด โอเคเดี๋ยวดูดิเอาล่ะทีนี้ได้เวลารับชมครับ creature Halloween ออกมาครับ Halloween raptor อยู่ไหนเอ่ยโอ้อยู่ด้านหลังโอ้โหเฮ้ยสวยนี่หว่า ต้องใช้ที่ขี่ด้วยเนี่ยอ้าวสวยแล้วไง เดี๋ยวต้องลองดูว่า raptor มันมีที่ขี่ฮาโลวีนหรือเปล่าถ้าไม่มีก็แสดงว่าใช้แบบปกติ นี่ไงไอ้ raptor มีเขาผมว่ามันน่าจะกินเป็นพวก kibble แน่นอนนะ raptor มีเขาหรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกของ deadfall อะไรต่างๆนี่มีเหล็กมี ruthless abandon ruthless นี่ไม่ค่อยเจอเลยนะครับ โอเคสรุปเลยผมว่าน่าจะใช้ raptor ปกติ เดี๋ยวลองผลิต raptor ปกติมาแล้วกันขาดอะไรเนี่ยขาดไฟเบอร์โอ้โห ไปเก็บไฟเบอร์ก่อนดิ ไฟเบอร์นี่มันใช้เยอะเกินขาดแทบทุกคลิปนะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงเดินตามผมมาอยู่เดี๋ยวพี่ฟาร์มแป๊บหนึ่งน้อง รอก่อนรอก่อน ขอสัก500-600โอเค นี่มา craft ใหม่น่าจะ craft ได้แล้วครับรอบนี้ มี 2-3 แบบ อ๋ออีกอันนึงเป็นของตัวเหล็กนะครับตัว mega นะครับทุกคน ทีนี้ลองติดตั้งที่ขี่ธรรมดาโอเคเรียบร้อยอ๋อใช้ธรรมดาได้เลย น้ำหนักมาเดิมๆ 2,000 ครับโอเคใช้ได้ อัพน้ำหนักไปอีก เลือดมา 2,160 damage 196 ก็คือว่ามีพลังมากกว่า raptor ปกติค่อนข้างเยอะ แล้วดูไซส์นี่รู้สึกว่าจะใหญ่นะครับแล้วก็ยาวกว่า raptor ตัวปกติด้วยเว้ย ไม่ธรรมดา damage พื้นฐานครับ อุ้ยมา 2,000 เลยเนี่ย จัดว่าแรงนะครับลอง up damage ไป 400 จาก 2,000 จะเป็นเท่าไหร่ ไว้หน่อยไว้หน่อย การ up skill ต้องรอด้วยโอเคขึ้นมาเป็น 4,400 ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับวันนี้การจะไปจับตัวแปลกๆเราต้องใช้โคนอสกิฟฟินครับผมเพราะว่ากิฟฟินตัวนี้มันสามารถยิงอุปกรณ์นะครับบนตัวมันได้ เฮ้ยรู้สึกว่ามีการโดน nerf หรือเปล่าวะตอนนี้รู้สึกว่า damage มันจะน้อยๆแทบจะทุกตัว สงสัยว่าไอ้ที่ผมปรับ damage เอาไว้มันจะหายแน่นอนเลย โอเคเดี๋ยวผมค่อยไปปรับการ up damage ใหม่แล้วกันเราจะได้สู้กับไอ้พวกตัวโหดได้ส่วน raptor รออยู่นี้แหละโอเคไปครับ วันนี้เดี๋ยวจะมุ่งหน้าสู่เกาะลาวาเอาละตอนนี้ผมว่าต้องมาเก็บเลเวลกันก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เลเวลเรา speed ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวเราต้องเพิ่ม speed ใหม่เพราะตัวนี้เป็นตัวใหม่ตัวเก่าตายแล้วนะครับ อัด speed ไปเลยโอ้โห speed 805เป็นไงวะ โอ้ยไวขึ้นเยอะมันต้องแบบนี้ตอนนี้ map นี่เรียกได้ว่าโดน reset ไปหมดเลยนะครับต้องมา หา map ใหม่ก็คือการบินไปสำรวจให้ทั่วไม่ใช่ขึ้น map มาได้ เดี๋ยวมาสำรวจพื้นที่ไดโนเสาร์แถวบ้านเราก่อนเป็นไงนี่ตัวใหม่ปะเนี่ยจัดไปครับตัวใหม่จริงด้วยอ่ะข้ามมาเลยโอเคใครที่โดนสายพันธุ์โคนอสจู่โจมนี่จะอยู่ในภวังค์ทันทีครับ เอาล่ะอันนี้แก๊งเราคงปลอดภัยอยู่ เราทำการล้างไดโนเสาร์ไปแล้วตอนที่เราจัดศึกเมื่อวานเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเก็บให้หมดอันนี้ของใครเนี่ย ไอตัวเนี้ยชื่ออย่างโหดแม่งแต่ตัวมันโคตรกากเลยเสียดายมาก แล้วของเราก็มีไม่ใช่เหรอผมเอาไปจอดไว้ไหนวะเนี่ยผมลืมแล้ว นี่ทีเล็กตัวนี้แปลกมากน่าจะเป็นวิกหรือเปล่าลองจู่โจมดูก่อนอุ้ย guardian เหรอ สีสันเหมือนวิกมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวลองดูว่าโดโดเล็กนะครับสีแดงจะมีอยู่หรือเปล่านะครับแถวนี้อันนี้ตัวอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆก่อนเฮ้ยตัวนี้ตัวโหดปะเนี่ยอ๋อไอตัวโหดที่มันอยู่ฝั่งนู้น ชัวร์เลยนี่ไงโซแดน the Shepherd เดี๋ยวจับตัวนี้ก็ได้ แต่ไม่รู้ว่ามันจับได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองหาตัวต่อไป ข้างล่างเฮ้ยข้างล่างเสียงน่ากลัวมากเลย เสียงของตัวนี้อะเนี่ยตัวนี้สายพันธุ์อะไรเอ่ย ดูดิดูก่อนครับ อันนี้เป็นฟอสซิลไฟฟอสซิลไฟไม่เอาครับ เคยมีแล้วหุ้ยมีซอมบี้ด้วยนี่นี่ซอมบี้บอนโต้ครับจัดไปครับโอ้โหอึดด้วยไม่ตายด้วยครับอึดใช้ย่อยโอ้ damage แรงอย่างนี้ละมันชอบจริงเลยตัวมี damage แรงเนี่ยชอบครับชอบชอบบวกครับบวกบวกเลยครับชื่อมันอะไรเนี่ย skeleton นี่ว่า ถ้าเป็น skeleton ปกติทำไมโหดจังวะเนี่ย โอ้ยกิฟฟินน่าจะเอาไม่อยู่มั้งทุกคน น่าจะไม่ไหวว่ะเฮ้ยเลือดเยอะเกินไปไปไปเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนก่อน ข้างบนมีพวกอัลฟานี่ฆ่าอัลฟาดีกว่า ฆ่าอัลฟาเราจะได้เลเวลเยอะ ตรงนี้มีตัวดีโหดๆบ้างไหมเนี่ย เหมือนตรงนี้ไม่มีตัวดีนะครับโอเคเดี๋ยวลงจอก่อน ฝั่งนู้นน่าจะเป็นอัลโลมีสายฟ้าล้อมรอบตัวเองด้วย อาจจะเป็นโคนอสหรือไม่ก็อาจจะเป็น guardian damage เอาไป 5,000 ก่อนขึ้นโคตรน้อยเลย มาเติมเลือดไปเอ้ยด้านหลังสวยแล้วใครวะ น่าจะคาโน่โอ้ยคาโน่จริงด้วยเร็วบินก่อน เวลา up level นี่บินช้ามาก ไม่เป็นไรเรามียาเติมเลือดอยู่ใช้ยาเติมเลือดได้ครับ นี่เอาไป1ขวดอยู่โอเคนี่เลือดเต็มเลยทีเดียวสบายเดี๋ยวตัวนี้ฆ่าเลยแล้วกัน นี่ไงผมว่าแล้วต้องเป็น Guardian สรุปเลยฝั่งนี้น่าจะไม่มีระดับบอสมั้งเนี่ย ตอนนี้ระดับบอสผมสามารถจับได้ทุกตัวนะครับ เรามีที่ขี่ครบมาแล้ว ลูกดอก super arrow มี10ตัวหนึ่งก็ลูกเดียวน่าจะอยู่ ไอโซดัน the Shepherd ไม่มีแล้ว งั้นก็ไปต่อเลยครับเดี๋ยวไปด้านนู้นดีกว่า ใต้น้ำใน The Center นี่เรายังไม่ได้ลงไปดูเลยครับเดี๋ยววันนี้ผมไปดูมังกรที่เกาะลอยฟ้าก่อน วันนี้อยากจะได้มังกรตัวสีฟ้าสักตัวหนึ่ง กับลิงยักษ์นะครับผมวันนี้เอาสัก2ตัว แต่ลิงยักษ์ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่าเดี๋ยวบินหามังกรแป๊บ มังกรตรงนี้มีหรือเปล่าอันนี้มานากาเมียไม่ใช่ของผมแน่นอนลงครับลงอัด หรือเป็นฟอสเซนผมจำได้ว่าผมวางโต๊ะ smithing เอาไว้เหลี่ยมตรงเนี้ยแต่เหลี่ยมไอ้ตรงนี้มันมี2อันนะไม่ใช่ว่ามีอันเดียวน่าจะอยู่ข้างหน้า นี่นกไฟนี่นกคูกไฟแน่นอนฆ่าเลยไม่เอาไว้โอเคตัวเดิมๆเริ่มจะมาเกิดนะครับนั่นไงมังกร แต่ตัวนี้เป็นมังกรบอสเดี๋ยวฆ่าเลยครับ มังกรบอสเหรอจัดไปจู่โจม Guardian Dragon ทีเดียวอยู่เฮ้ยให้ที่ขี่อะไรสีเขียวๆเหมือนที่ขี่เสืออะไรไว้เฮ้ย เสือ demonic นะครับอ๋อแล้วก็นี่ไงไอ้ candy นะครับลูกอมได้จากตัวบอสนั่นเอง ไว้ใช้ในการเรียกพวก Halloween Creature ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีพอสมควรแต่ถ้าเทียบกับพาราดอสก็ยังอ่อนอยู่ วันนี้มังกรไปไหนหมดวะเนี่ย มังกรหาไม่เห็นเลยครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนดิ ได้ยินเสียงมันแล้วอ่ะ แต่หาตัวมันไม่เจอหรือว่าเสียงปีกเราวะเนี่ย อาจจะเป็นเสียงปีกเราก็เป็นได้ครับไม่น่าจะเป็นเสียงของมังกรหรอกโอ้โหวันนี้หาไดโนเสาร์เรียกได้ว่าหาโคตรยากมากเลยครับแล้วก็เจ้าก๊อตเขียวครับที่ผมดูในคลิปเนี่ยมันหล่นลงไปน่าจะเป็นด้านล่างนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราลองลงไปดูนะครับว่ามีหรือเปล่าครับก๊อตเขียว ดิ่งลงมาดูกันเลยเฮ้ยตรงนี้ที่เพนกวินเราลงมาไม่ใช่เหรอเนี่ย ว่ะ จริงๆถ้ามันหล่นมาตรงนี้เราน่าจะเจอมันแล้วไม่น่าใช่เดี๋ยวลองวนหาโอ้โห ด้านนู้นน้ำตกอย่างใหญ่เลย จะหามันเจอไหมเนี่ย มีไหมเอ่ย เหมือนไม่น่าจะมีครับก๊อตเขียวจริงๆแล้วนอกคลิปผมก็มาหานอกรอบไป 2-3 รอบแล้ว ยังไม่เจอสักทีหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนหน่อย นี่ตรงนี้เหมือนมีรูมีอะไรด้วย ซ่อนอยู่ในรูแถวนี้บ้างหรือเปล่าเนี่ย มีแหลกนิดนึงครับอ๋อตรงนี้เป็นทางเดินนี่ไงทางเดินตรงนี้สามารถเดินขึ้นมาได้เฮ้ยเสียงอะไร เสียงบัตรมาเธอร์นี่หว่า ข้างบนหรือข้างล่างเอ่ย น่าจะอยู่ด้านบนครับเฮ้ยหาไม่เจอว่ะได้ยินเสียงร้องแล้วแต่หาไม่เจอนะครับบัตรมาเธอร์อ๋อได้ไงข้างหน้าครับโอเค เจอสีแดงสีแดงเรายังไม่มีนี่หว่าเดี๋ยวเราจับตัวนี้กันดีกว่า อย่าบอกนะว่าเป็นตัวที่เราอัดสลบเอาไว้ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมว่าน่าจะใช่เฮ้ยแต่ผมล้างไดโนเสาร์ไปแล้วเหรอ มันมาได้ไงอ่ะจริงๆมันควรจะหายไปแล้วนะครับมันไม่น่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้ ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยใช่ยิงด้วยอ่ะจับเลยเรามีเบรนอยู่ อ๋อแสดงว่าตัวที่เราทำสลบไว้มันจะไม่หายจากการไว้ใส่มันสมองครับเรียบร้อยครับผมทีนี้เตรียมที่ขี่ของบัตรมาเธอร์เดี๋ยวดูก่อนที่ขี่หน้าตามันเหมือนกันโอเคใส่ครับ ทีนี้ขึ้นขี่เรียบร้อยมา เดี๋ยวให้กิฟฟินตามมาครับคลิกขวา คลิกขวาเป็นการยิงใยครับใยนี่รู้สึกว่าจะทำให้ติดไฟได้ด้วยแล้วก็การกด C อุ้ยกด C ปล่อยพลังไฟ อุ้ยโดนตัวเองด้วยนี่หว่าเนี่ย ที่ก่อนที่ว่าเราไปจัดศึกอะแล้วก็ยิงพิษนะครับโดนตัวเองสลบเลยโคตรเร็วมาก จริงๆมันไม่น่าจะมีท่านี้อยู่เว้ยเฮ้ย speed มาค่อนข้างช้าไปหน่อย เติมไปก่อนเลยครับ นี่ไง nerf จริงด้วยว่ะทุกคน damage บอส ตอนนี้เหลือไม่ถึง100แล้วจากเมื่อก่อนที่รู้สึกว่าที่เราจับครั้งแรกน่าจะมาประมาณ100ไหมตอนนี้ไม่ถึง100แต่จะเป็นที่เลเวลก็ได้มาครับ ตัวธรรมดาหวดเข้าไป Abandon ทีเดียวอยู่ damage เดิมๆของไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่ก็มาหลักหมื่นอยู่แล้ว โอ้ตรงนี้มีม้าเปกัสซัส frozen ด้วย เข้าไปเข้าไปเข้าไปไล่เก็บเวลก่อน มาฆ่าให้หมดเลยเว้ย วันนี้เราจะจับบอสสัก2ตัวแต่ไม่รู้ว่าจะเจอตัวอะไรบ้างเดี๋ยวต้องดูก่อนอ่ะตบเข้าไป เรียบร้อยเดี๋ยวลองพลังไฟยิงใส่ตัวใหญ่หน่อย หาตัวใหญ่ๆก่อนครับนี่นกจิ๋วนกจิ๋วที่ใหญ่มากยิงพลังไฟใส่ครับโดนไหมครับโอ้โหมันอยู่ตรงนี้มึงก็ไปยิงด้านขวาเว้ยเฮ้ย ก็โธ่ยิงไม่ตรงเลย ขึ้นบนต่อ นี่อะไรเนี่ยอัดเข้าไปก่อน DY Argen วิ่งยาววิ่งยาวหาตัวใหญ่อย่างเดียว ตัวใหญ่มีปะเนี่ย ตัวใหญ่ไม่เห็นเลยว่ะมาช่างมันแล้วกันขี้เกียจหาแล้วหายากมากโอเคยิงพลัง ยิงไฟใส่เลยอูโดนกิฟฟินปะเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวกิฟฟินแม่งตายแน่นอนเลยโดนไฟบ่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้โดนไฟตัวเองแต่ว่าไฟมันโดนพวกเดียวกันเองได้โอ้โหสลายเลยอย่างโหด ดูด้านนี้ดูครับ โอ้โหยิงฝ่าทะลุได้เลยคือไฟนี่สามารถยิงทะลุตัวสัตว์ได้แล้วก็เหมือนจะยิงถอยหลังได้ด้วยนี่หว่า ใช่ไหมเอ่ยเมื่อกี้บางลูกผมเห็นมันถอยหลังอยู่อะมาสาดไฟใส่เว้ยเอาให้เรียบร้อยโอ้โหกิฟฟินกูมาแจมด้วยเดี๋ยวมึงจะโดนไฟกูนี่แหละตายหลีกไปห่างๆอย่ามาวุ่นวายเราลุยเอง นี่ตบเข้าไปให้หมด จริงๆน่าจะไปหาโดโดเล็กด้วยนะครับในป่า redwood ส่วนใหญ่ผมเจอโดโดเล็กเฉพาะป่า redwood อย่างเดียว เมื่อกี้พยายามหาที่อื่นแล้วก็ไม่มีเลยหรือว่าไอ้ก๊อตจะหล่นลงไปตรงนี้วะเนี่ย โอ้โหตรงนี้ก็ถือว่าลึกพอสมควรนะครับ ไปครับเดี๋ยวลองไปดูทางด้านนี้ดู ลองหาในป่าเผื่อจะมีตัวใหม่ให้จับ ผมอยากได้โดโดเล็กธาตุไฟมากเพราะว่าโคตรโหดเลยครับ ธาตุอื่นมันแบบธรรมดาเกินไป เดี๋ยวเราจะค่อยๆหา ข้างหน้าอะไรเอ่ยเฮ้ยข้างหน้ามีสีเขียวเอาใหม่เลยดีกว่ามั้ง ตัวเก่ามันหาไม่เจอนะครับขอจับใหม่เลยด้วยกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา Super Arrow ของเราผมว่าน่าจะเอาอยู่ ทีนี้สั่งให้ Blood Brother standby เล็งครับจากระยะไกลครับยิงมาแล้วครับ กระโดดมาครับผ่าน โอ้โหช่วงหาไปนิดเดียวเมื่อกี้ ไม่ได้โดนไหมโดนอุ้ยโดนเรียบร้อยเมื่อกี้เหมือนจะไม่โดนลูกที่2โดนครับสลบเลย ทีเดียวอยู่สบาย นี่จัดอาหารเลย จับไม่ยากนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเฮ้ย phantom สวยแล้วกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 โอ้ยเรียกไม่ได้ยินอีกเร็วหน่อยเร็วหน่อยชิบหายแล้วไอ้หมีอย่างโหดขึ้นขี่ ก็มาดิครับมาเลยมึงกูรอมึงอยู่เผาแม่งเลยมาดิมาดิยิงพลังไฟอัดดูดิว่าใครจะเจ๋งกว่ากันระดับบอสกับระดับธรรมดา เอาแม่งหายไปไหนแล้ววะโอ้โห มุดดินหนีอีกแล้วเวนเอ้ย มุดดินหนีจะหล่อเลยพวกนี้ เติมเลือดไปก่อนเลือดเยอะๆหน่อย แต่จริงๆเพิ่มเลือดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าไอ้พวกนี้มันสามารถทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์ได้แทบทุกตัวนะครับ ขอยาเติมเลือดหน่อยไม่ไหวแล้วตอนนี้ โอเค โดโดเขียวยังอยู่ไหมยังอยู่นะ พอจะจับตัวเทพๆชอบโผล่มาแม่งทุกทีเลย phantom เนี่ย ผมเกลียดมากเลย เบลนอยู่นี่ใส่เข้าไปครับ ค่าหิวยังไม่ลดอ๋อไอตัวนี้รู้สึกว่าลูกดอกพาราดอสมันจะลดค่าหิวไม่ได้แต่มันมี potion ที่สามารถลดค่าหิวได้อยู่เดี๋ยวลองใช้ดูมันเป็น Tame Elixir นะครับ ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวหาดูก่อนอันไหนวะเนี่ย สีเขียวว่านี่สีเขียวนี่แหละอ่ะจัดไปครับนี่เอานี้อยู่เรียบร้อยครับผม โดโดเขียวใส่ Green God เข้าไป เดี๋ยวต้อง option เมื่อกี้ผิดหน้าไปนิดนึง green แล้วก็ God ตัวใหญ่แล้วกันอย่างนี้เท่ดีครับ ทีนี้ติดตั้งที่ขี่ ตัวสีเขียวนี่มันเป็น poison ใช่ไหม เราหา poison ก่อนนี่มี3แบบอันไหนโอเคกดไปเลยไม่ต้องดูชื่อ ไปตามมา ตัวเก่ายังเล่นไม่สะใจวัยรุ่นเลย เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ในการจับบอสตัวต่อไปนะครับไม่เกินลูกดอก กาชาข้างหน้ากัดเข้าไปครับโอ้โหทีเดียวหลับ เรียบร้อยโอ้โหเป็น heavenly ด้วย ไป โอ้โหด้านนู้นมีแสงแดดลงมาสวยงามดีเว้ยเดี๋ยวไปดูแดดด้านนู้นดูหน่อย เผื่อจะแบบประทานพวกตัวเทพมาให้ผม กินเนื้อกินเนื้อกินเนื้อตัวละครผมโดนหนักเลยเมื่อกี้ phantom นะครับ ข้างล่างนี่อะไรอ๋อข้างล่างนี่หมา guardian เรานี่หว่า ไว้ก่อนทีหลังครับ เฮ้ย Broodmother เมื่อกี้เสียง Broodmother ร้องใช่ของเราบอกว่าเนี่ย แต่หาตัวมันไม่เจอน่าจะเป็นของเราร้องมั้ง โอเคงั้นขึ้นบนแล้วก็เดี๋ยวเติม speed ไปด้วย speed สัก200 damage เอาที่100ก่อนdamage ขึ้นเยอะเว้ยตัวนี้ จะได้ที่เหลือเลือดเลยครับแล้วก็ต้องรีเลือดก่อนด้วยยา ยาตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วแต่ว่ามันสามารถหาได้ทั่วไป speed ประมาณนี้กำลังดีโอ้โห Broodmother ตามไม่ทันเลยทีเดียวครับตอนนี้พอเพิ่ม ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันข้างบนมังกรอะไร มากัดอุ้ยเป็น shadow ด้วย กำลังตามหาอยู่พอดี โอ้เสียดายฆ่าไปแล้ว เมื่อกี้ตอนแรกนึกว่ามันเป็นตัวปกติเดี๋ยวให้ทุกคนปักหลักตรงนี้ก่อน ผมว่าตรงนี้มันต้องมีเตียงผมหน่อยแล้วเพราะว่าในป่าเรดวูดนี่ผมตายโคตรบ่อยนะตายบ่อยมาก อ่ะสร้าง foundation ไว้ก่อนแล้วก็ขอเตียงครับ เตียงมีหรือเปล่าตอนนี้ไม่มีก็ผลิตมาเลย จัดมา2อัน2อันน่าจะพอ โอเควางคู่กันไปเลยครับเฮ้ยจริงๆวางซ้อนกันก็ได้นี่หว่า นี่วางซ้อนแม่งเลยมาจะได้เกิดซ้ำๆเวลาเกิดทีนึงถ้าเราไม่ซ้อนเตียงมันต้องรอนาน เราไปเดี๋ยวไปหาจับอีกสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวถ้าไม่เจอจะกลับมาเล่น Broodmother เพราะว่าวันนี้ช่วงท้ายคลิปจะมีศึกมันๆของ Broodmother ไฟนะครับรอชมกันด้วย นี่อะไรตัวนี้กัดจู่โจมเป็นวิก วิกไม่โหด วิกนี่เจอพาราดอสทีเดียวอยู่ โอ้โหบนนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งเหล็กนะครับที่เยอะมาก วันนี้หมอกคลึ้มเลยหมอกปกคลุมทั่วป่าเรดวูด ลองดูดิตกจากที่สูงเป็นไงบ้างไม่เป็นไรครับสบายสบายชิวๆโอ้ยเฮ้ยเสือบินเพิ่งเคยเห็นเฮ้ยนี่มันบินได้เหรอวะปกติมันต้องกระโจนลงมาท่าเดียวนี่มันบินเฉยเลยเอากัดก่อนเอากัดก่อนกัดไปดูดิใครจะสลบก่อนกันมาเอาล่วงล่วงมึงเรียบร้อย สลบไปแล้วครับตอนนี้ ไอตัวที่สลบนี่เลเวลเท่าไหร่วะ สลบโคตรยากเลยเดี๋ยวดูเลเวลก่อน เลเวล36ของเราอ่ะของเรา34แม่งเอาดิ เอาหน่อย เลเวลมันมากกว่าผมเก็บไว้ก่อนค่าพลังมันจะดีนะครับแล้วก็ใช้ยา tame ยา tame พิมพ์ tame ไปก็ได้ จัดไป เรียบร้อยครับผมโอเค แต่ตัวนี้ไม่มีที่ขี่นะบอกไว้ก่อนเพราะว่าที่ขี่เอามาอย่างละหนึ่งครับ ค่าพลังเลือด 408,000 ค่าพลังมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันไว้ นะครับตัวที่เราจับตัวแรกกับตัวนี้พอๆกัน เอาละงั้นก็เดี๋ยวพากลับไปรวมกันด้านโน้นมา ให้มันเป็นคู่ผัวเมียกันก็ได้ครับ โอเคเดี๋ยวทางกลับทางไหนวะเนี่ยหลงแล้ว กูหลงแล้วว่ะตอนนี้ นี่ข้างหน้ามีตัวฆ่าเราไหมระเบิดพลังระเบิดพลังเขียวนี่ใช้ได้นั่นไงเห็นชื่อไดโนเสาร์เราแล้ว นี่จิงโจ้เดดโฟหรือไม่ก็ไฟตัวนี้ มันน่าจะขึ้นตรงนี้ได้นะครับ น่าจะเข้ารูในนี้ได้แล้วก็ไปโผล่ข้างบน นี่แหละรูนี้แหละเข้าได้แต่ว่าไอตัวที่เราจับมาตัวที่2นี่มันน่าจะขึ้นไม่ได้ ให้มันรอด้านล่างก่อน รอไปรอไปรอไปผมขึ้นมาคนเดียวแล้วกัน นี่ไง มาถึงแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะจอดตัวเขียวไว้นี่เราจะเล่น โฮเมียสบัตมาเธอร์ต่อนะครับจำได้ว่าพวกแมงมุมเนี่ยค่อนข้างจะว่ายน้ำไว รอ standby ไปลงด้านล่างเดี๋ยวผมต้องไปหาไอ้ phantom ฆ่าอีกให้ได้ ตัวสีแดงนี่ผมจะเน้น damage เลย ที่ผมเกลียดที่สุดเลยก็คือ ไอ้ตัวของหมีอ่ะหมีโคตรโหดมาก ตกที่สูงเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับสบายสบายชิวๆเมื่อกี้เหมือนจะมี Shadow Wyvern ตามมา เอาละตัวนี้ผมขอเก็บเองแล้วกันผมเอาอยู่แน่นอนขอลูกเดียวครับ อัดไปลูกเดียวให้ร่วง ตามหามึงมานานแล้วตัวนี้มันใช้โทเค็นได้ โอเค ทีนี้เราจะทำการจับมันด้วยเนื้อนะครับ เนื้อพรามใส่เข้าไป เป็นไงครับตอนนี้ ไม่ขึ้น tame เลยครับ พาราดอส Shadow Wyvern กินอะไรวะเนี่ย เนื้อพรามแม่งไม่กินอีกเดี๋ยวลอง meat ธรรมดา meat ธรรมดาเนื้อปลา ได้ไหมหมดนี่แล้วโอ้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 อัดใส่หัวไปก่อนแม่งเอ้ยเดี๋ยวค่อยเก็บคืน เก็บคืนได้ไม่มีปัญหา ตัวนี้เป็นโคนิกโอ้โหมีโคนิกมีโคโน่มีโคนอสมึงมากมายหลายตัวจังวะเนี่ยค่าพลังไงวะ ค่าพลังเลือกแค่ 2,000 กว่าไอ้บ้าตายไปนะสับคอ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 โอ้โหสับแทบไม่เข้าเลยเดี๋ยวหา kibble ก่อน ไม่ได้เตรียม kibble มาเลยมีดี kibble มาบ้างไหมเนี่ยไม่มีเลยครับที่ตัวผมมามีเหลือไหม เดี๋ยวต้องลองดูก่อนโอ้โหตัวผมก็ไม่มี kibble พวก kibble นี่รู้สึกว่าจะได้จากสัตว์ตัวไหนสักอย่างหนึ่งลืมเดี๋ยวผมเดินหา kibble ก่อนเดี๋ยวลองไปฆ่าพวกด้านหน้านี้ดูอันนี้ Abandon ให้ kibble ไหมเนี่ยลองครับ ลองอัดเข้าไปดู ไม่ได้ของอะไรเลยแล้วก็อันนี้ Megalo ยิงใหญ่ครับ เป็นไรบ้างไม่เป็น <laughs> โอ้นอนนิ่งมากนอนยังไม่ตื่นอัดไฟเข้าไปได้ Guardian Soul มา เสียดายของดีไม่มีจัดตบเข้าไป เอาล่ะทีนี้เวลาอัด speed เฮ้ยไม่ใช่ speed damage พูดผิดอ่ะ damage เป็น 4,400 แล้วตอนนี้ วิ่งต่อครับ ใจจริงแล้วอยากจะให้มันวิ่งแล้วก็พวกก้อนหินแตกด้วยน่าจะมันกว่านี้ว่ะ เดี๋ยวมันยังมีอีก mod หนึ่งที่ผมจะลื้อมาเล่นนะครับเดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อนว่าจะเป็น mod อะไรเพราะว่าในส่วนของไกดอสเนี่ยใกล้จะจบเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพอจับบอสทุกตัวครบปุ๊บ เราก็จะอัญเชิญเทพทั้งหมดเลยครับมาตีครับ ตีเสร็จก็เป็นอันปิดโปรเจกต์แล้วก็เปิดโปรเจกต์ใหม่ ข้างหน้าเฮ้ยข้างหน้า griffin สวย เดี๋ยวดูก่อนดิ griffin ตัวนั้นทำไมมันเดิน bug แปลกๆ Abandon griffin Abandon bug แล้วต้องรีบช่วยมันก่อนนี่มันมีปัญหา คนมีปัญหาเราต้องช่วยเหลือ เดินต่อเดินต่อเดินต่อ ตัวดำๆนี้อะไรนี่อัดไปโอ้โหเพิ่งโหลด ตอนแรกเป็นสีดำแม่งพอเข้ามาใกล้เป็นสีแดงเฉยเฮ้ยตรงนี้น่าจะตัวโหดอยู่เว้ยมายิงไฟเลยครับเรียบร้อยโอ้โหฝ่าไปถึง Frozen Pegasus เลยผมชอบตรงพลังไฟมันทะลุนี่แหละ เป็นอะไรที่เท่มาก Phantom หายแล้วปะโถ เวลาจะตามฆ่าแม่งหายทันที คอยจับไดโนเสาร์มึงมาเลยนะมึงเดี๋ยวผมต้องหามันให้ได้ มันน่าจะพอมีอยู่ตรงนี้ไม่มีวิ่งต่อเลยครับ เดี๋ยวขอดูข้างหน้าอีกสักชุดหนึ่งจะมีไหมนี่เจอแล้ว phantom เอาตัวนี้ก็ได้เป็นการลองมา จับพลัง damage ด้วยพลังไฟครับเข้ามาเลยมึงเข้ามา ถ้าฆ่าตัวนี้ได้ก็ไอตัวนั้นก็น่าจะพอได้อู้ พลังไฟมาโดนผมเองด้วยว่ะ แต่เหมือนกับกันไฟได้หรือเปล่ากันไฟได้อยู่โอเคเดี๋ยวลองใยด้วยใยมันเผาได้ครับ อุ้ยมันกันไฟกันอะไรได้สารพัดเลยนะพวก phantom นี้ โอ้โหแสดงว่า phantom มีการเพิ่ม damage ตอนแรกไม่ได้โหดขนาดนี้เราสามารถฆ่ามันได้สบายๆ ยังไงวะเนี่ย จะฆ่ามันได้ไหมเดี๋ยวถอยก่อนเราต้องอยู่ที่สูงหน่อยเพื่อยิงไฟได้ง่ายขึ้นครับ มาจัดพลังไฟอัดไฟเลยโอ้โหไฟแม่งโดนตัวเองอย่างเดียวมันยิงพลังไฟแบบไหนก็ไม่รู้มาจัดใยอัดใยไปอัดใยไปตายไปเนี่ย ตีตีดูดิมึงจะตายได้ไหมกูอยากจะรู้จริง อัดไฟเข้าไปอีกครับ โอ้โหร้อนแรงแผดเผาตัวเอง สรุปเลยคือแม่งไม่ตายว่ะทุกคน ผมว่ามีทางเดียวที่เราจะโค่นมันได้ เราต้องออกเกมไปปรับค่าพลังใหม่แต่ว่าไม่ใช่สำหรับ part นี้โอเค part นี้ช่างมันก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงนะครับเราถึงเวลาที่จัดศึกกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเพื่อไม่ให้มีการเสียเวลาอยู่ไปชมกันเลยครับกับศึกมันๆท้ายคลิปของ Red Blood Mother นะครับตัวนี้เลยเอาละครับและนี่คือแมตช์แรกของเรานะครับเป็น T-Rex เลเวล 1,000 ทั้งหมด 100 ตัวครับผมเดี๋ยวรอมันปล่อยออกมาให้เยอะๆก่อนตอนนี้มันยังอยู่ในกลุ่มก้อนนะครับเรามาจัดศึกบนเกาะเลยเคลียร์พื้นที่ตัดไม้ทำลายป่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หวังว่าตำรวจคงไม่จับนะครับนี่มันคือเกมนะครับผมมา เดินเข้ามาเดินเข้ามาโอ้โหเริ่มเยอะแล้วตอนนี้มาจัดยิงใยไฟไปก่อนครับโอ้โหดูใยดูใยโอ้โหไกลๆตรงนู้นก็โดนครับมาลองพลังลูกไฟดูลูกไฟนี่ทะลุสลายเลยนี่หว่า มาจัดลูกไฟลูกไฟยิงต่ำไปหน่อยเดี๋ยวลองยกหน้า ยกหน้าเรายิงดูครับได้ไหมครับได้อยู่โอ้มันต้องใช้มุมกล้องด้านหน้าในการยกยิงนี่หว่าโอ้ยโดนลุมอัดเข้ามาแล้วครับจัดไปไม่แหลกด้วยดีมากยิงใยเข้าไป อัดใยข้างหลังเข้ามาอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ยิงใยทีเดียวนี่ยืนสูงๆแล้วก็ยิงพลังดีกว่า มายกหน้ายิงโอ้โหดูพลังไฟนู่นโอ้โห ลูกไฟอย่างโหดมาเลยเดินเข้ามาเลยยิงอัดเข้าไปโอ้กระจายข้างหลังมีคำรามอะไรฮะมันเสียงดังโอ้ยิงโคตรทีโคตรทีมาก นี่ถ้ามันเล็งได้ดีนี่มันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะครับมาลองใยบ้าง อัดใยแสกหน้าไปเหมือนใยจะติดก้อนหินครับตอนนี้ต้องถอยมาอีกหน่อยนึงเดินมา อัดพลังไฟข้างหน้าครับโอ้กระจายกระเด็นแรงอยู่ยิงใยธรรมดาบ้างมา อัดใยธรรมดาใยธรรมดามันก็เล็งแบบไม่ค่อยได้ครับต้องยิงสุ่มสี่สุ่มห้าไปมาอุตส่าห์มั่วไปเลยยังกับลูกซองไงอาวุธมันนะเฮ้เตรียมตัว จัดลูกซองไฟ ยิงแสกโอ้โหตายกระจายทุกคนที่อยู่ในวิถีกระสุนนี่บอกเลยว่าไม่มีใครรอดนะครับตอนนี้เลือดเราก็ชิวมากมันอัดเราไม่เข้าเลยมาด้านนี้ต่อ ยิงเขาโหผ่าไปได้ไงผ่าไปได้ไงวะโอ้โหไม่น่าเชื่อ เมื่อกี้ยิงฝ่าผ่าไปเฉยเลยมา อัดด้านหน้านี้อีกชุดหนึ่งครับเอาให้โดนโดนตายกระจายโอเคลูกซองไฟยิงสาด โดนมึงเรียบร้อยหลังเข้าตัวหนึ่งครับ จัดใหญ่ให้โอ้ยที่พื้นยังมีตายอีกอ๋อหรือว่าเมื่อกี้มีตัวสลบด้วยไหมเนี่ย มีตัวสลบเหรอทำไมมันตายสะดุ้งซ้ำซ้อนได้ว่าไม่น่าเชื่อเลยเดี๋ยวลองยิงทีดิเผื่อมันทำค่าสลบได้ด้วย แต่ผมว่าจริงๆมันไม่น่ารอดมันน่าจะตายไปเลย มันงงๆไก่ตัวเมื่อกี้ทำไมมันพุ่งขึ้นมาอีกรอบนึงเหมือนจะยังไม่ตายสนิทแต่ถ้าพลังไฟโดนนี่มันสามารถเผาซากได้ด้วยนะครับพลังนี้รุนแรงเหลือเกิน มาจัดไปเก็บซากเก็บศพมันให้ด้วยตอนนี้เหลืออีกประมาณ 2-3 ตัวครับ ติดต้นไม้จัดตัดต้นไม้ก่อน ตัดต้นไม้ไปให้หมดรอบหน้าจะได้โล่งกว่านี้มา กำลังจะเผด็จศึกแมตช์แรกครับโอเค พลังของ ที่ขามันนี่ก็แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยทำไมตัดต้นไม้ต้นนี้มันขาดยากขาดเย็นจริงไหมเนี่ยมา เก็บกวาดต้นไม้ก่อน จัดไปตัดให้หมดตัดให้หมดโอ้โหดูเหมือนต้นหนึ่งนี่ต้องใช้ขามันน่ะโจมตีถึง2ทีนะครับกว่าจะขาดได้ตัวสุดท้ายครับตอนนี้พลังไฟยิงอัดโอ้เรียบร้อยครับแมตช์แรกจบไปแบบง่ายดายครับทีนี้ไปต่อแมตช์ที่2ต่อเลยครับผมเอาละครับและนี่คือแมตช์ที่2ครับกีก้าเลเวล 10,000 นะครับ20 ตัวปะทะกับเลดบัตมาเทอร์ครับมาหวดกันเลยโอ้ทีเดียวอยู่ว่ะทีเดียวตายครับตอนนี้เดินเข้ามาแล้วยิงใหญ่ใหญ่โอ้ได้ผลครับได้ผลอยู่โอ้ไฟลุกท่วมเลยครับตอนนี้จังหวะนี้สวนไปด้วยลูกซองไฟครับกระจายดูชื่อที่ขึ้นมาได้เลยผมยิงฝากยิงแสโอ้โหแต่ว่า ทีเดียวไม่ตายครับต้องโดนไปหลายๆช็อตถึงจะอยู่นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะตีไม่เข้าเราด้วยนี่ว่าเนี่ยผมสบายๆชิวๆเลยครับอัดเข้าไปเลือดนี่นิ่งเลยครับผม skill มันทำอะไรเราไม่ได้ด้วย skill กีก้านะครับเอาไม่อยู่ครับ โอเคโอ้โหจบง่ายเกินไปไหมเนี่ยข้างหน้าอีกตัวนึงครับมา จับไปด้วยขาโอเคเรียบร้อยโอ้โหโคตรสบายเกินไปว่ะ ตัวเรานี่มันโหดเกินนะโหดมนุษย์มนาโหดเหนือมนุษย์มนา โหดผิดมนุษย์มนามากๆเลยครับสำหรับเจ้าบัตรมาเทอร์ตัวนี้เอาล่ะทีนี้ก็ไปรับชมนะครับศึกสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับและนี่คือแมตช์สุดท้ายของเรานะครับเมื่อกี้ตอนที่เรียกมาเนี่ยมันซัดผมทีเดียวผมหมอบไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าบัตรมาเทอร์ของเราจะทนอยู่หรือเปล่าเลเวล110ตัวนะครับโดโดเล็กไฟครับ ลองดูไปลองกันเดี๋ยวก่อนลุยเดี๋ยวโอ้โหได้เลเวลมาเต็มเลยนี่หว่าเดี๋ยวขออัด damage ไปนิดนึง โอ้โหเสียดายไม่ได้เตรียมเมาส์ macro มาเมาส์ macro อยู่ที่บ้านอีกหลังนึงครับโอ้ยขออัพในคลิปเลยแล้วกันจะได้ดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ไม่ต้องตัดนะครับตอนนี้ ฝนตกลงมาแรงต้อนรับนะครับศึกที่โหดแบบมากๆเป็นศึกที่ใหญ่หลวงครับ damage ตันอยู่ที่ 21,401 ครับไป ขอบวกครับเดี๋ยวจัดใหญ่ครับยิงจากระยะไกลไปก่อนเพื่อเปิดจะโดนบ้างครับโดนครับโอ้ยตายเลยนี่หว่า ใหญ่ทีเดียวครับอุ้ยเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วตอนนี้ยิงใหญ่สวนก็มาดิครับเดินมา เดินมาอัดให้หมดโอ้ยได้อยู่ทนได้อยู่โอ้มันระเบิดพลังไฟใส่ครับ โอ้โหไม่หวั่นครับสบายสบายเฮ้ยบัตรมาเทอร์ตัวนี้ใช้ได้ หรือเราอาจจะโกงมันเกินไปเพราะเลเวลมันน้อยไหมเลเวลมันแค่100เดียวครับ เดี๋ยวลองดูเลเวลที่มากกว่านี้ไม่จบแค่นี้หรอกเอาเลเวลเท่าไหร่ดีวะ เลเวลสัก 10,000 ตัวหนึ่งอะเอา 10,000 ไปเลยโอเคเลเวล 10,000 มาแล้วครับตอนนี้มาจัดพลังก่อนเลยดวลกันนะน่าจะสูสีแหละ 10,000 นะมาก็มาเด้เราต้องพยายามที่จะใช้พลังไฟไปด้วยครับโอ้โห เลเวล 10,000 นะครับ Blood Mother ของผมนี่ก็สามารถโค่นมันได้ไม่น่าเชื่อตอนนี้เราเจอตัวที่โหดที่สุดในบ้านของเราไปแล้วครับคือ Red Blood Mother ตัวนี้นั่นเองหวังว่าคงจะชื่นชอบถูกใจนะครับยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ